สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับรถที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด และถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะสไตล์ออฟโรดที่หลายคนเฝ้ารอ นั่นก็คือ Toyota Hilux Travo สีดำที่มาพร้อมลุคดุดันแข็งแรงและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยเส้นทางหนักๆได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับดีไซน์ เทคโนโลยีความสามารถใช้งานจริง และสมรรถนะของรถคันนี้แบบละเอียด เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้หลายคนเลือก Hilux Travo มาเป็นคู่ใจ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Hilux Travo สีดำคันนี้กันก่อนสีดำถือเป็นสีที่ทำให้รถดูมีความเข้ม ดุดันและทรงพลังมากยิ่งขึ้นยิ่งผสมกับดีไซน์ทรงเหลี่ยมและสไตล์ออฟโรดของรุ่น Travo ก็ยิ่งทำให้รถดูโดดเด่นกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง กันชนหน้าถูกออกแบบมาให้มีมิติและเพิ่มความสูงของตัวรถ ให้ความรู้สึกพร้อมลุยในทุกสภาพถนน ไฟหน้าเลดทรงคมให้แสงสว่างดี และช่วยให้รถคันนี้ดูทันสมัยมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์แบบลุยๆขนาดใหญ่เข้ากับตัวรถและซุ้มล้อที่ออกแบบให้ดูหนาทำให้มองแล้วมีความมั่นคงส่วนด้านข้างตัวรถเส้นสายคมชัด มีราวหลังคาและบันไดข้างที่เพิ่มความสะดวกในการขึ้นลง และความเป็นรถลุยอย่างแท้จริง ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกันชนท้ายแบบยกสูง รวมถึงพื้นที่กระบะที่ให้ความจุเพียงพอต่อการบรรทุกของทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล มาที่การออกแบบภายในกันบ้างภายในของ Hilux Travo สีดำยังคงเน้นความดุดันตามโทนสีภายนอก เบาะนั่งถูกออกแบบให้นั่งสบายและรองรับสรีระได้ดี ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปไกลก็ช่วยลดอาการล้าได้เป็นอย่างดี คอนโซลกลางถูกจัดวางแบบเรียบง่าย ใช้งานสะดวกหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบ ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมฟีเจอร์ต่างๆ ได้ง่าย โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ในส่วนของเทคโนโลยี Toyota Hilux Travo รุ่นนี้จัดเต็มมากๆทั้งระบบความปลอดภัยและระบบช่วยขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนการชนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคันที่ช่วยให้การถอยเข้าจอดหรือผ่านพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองที่การจราจรแน่นหรือขับไปลุยเส้นทางขรุขระ เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มทั้งความมั่นใจและความสะดวกสบายในการขับขี่อย่างมาก พูดถึงความสามารถในการใช้งานจริง Hilux Travo ถือว่าเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะใช้ขับในชีวิตประจำวัน ขนของทำงานหรือเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด กระบะท้ายมีขนาดเพียงพอและรองรับน้ำหนักได้เยอะ ระบบช่วงล่างถูกออกแบบให้ซับแรงกระแทกได้ดีทำให้การวิ่งบนถนนขรุขระหรือถนนลูกรังเป็นไปอย่างนุ่มนวล ไม่กระเด้งจนเกินไป แม้จะบรรทุกของหนักรถก็ยังคงให้ความมั่นคงและสมดุลได้ดี ถ้าพูดถึงสมรรถนะต้องบอกเลยว่า Hilux Travo มีแรงขับเคลื่อนที่ไม่ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลตอบสนองดีเร่งแซงได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นทางราบหรือทางขึ้นเขา ระบบขับเคลื่อน4ล้อก็ช่วยให้คุณสามารถลุยเส้นทางธรรมชาติได้อย่างสนุกและปลอดภัย เกียร์ทำงานนุ่มนวลและตอบสนองได้ดี ไม่ว่าจะเร่งหรือเบรกก็รู้สึกมั่นใจ ควบคุมง่ายพวงมาลัยมีน้ำหนักดีทำให้การขับในความเร็วสูงหรือการเข้าโค้งรู้สึกมั่นคง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hilux Travo คือความประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับพละกำลังที่ให้มา เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องใช้รถเดินทางไกลบ่อยๆ หรือใช้ในงานที่ต้องวิ่งทั้งวัน และยังรองรับการบรรทุกหนักได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ทำให้เครื่องยนต์เหนื่อยเกินไป เมื่อรวมทุกอย่างแล้ว Toyota Hilux Travo สีดำคันนี้ถือว่าเป็นรถกระบะที่ครบเครื่องมาก ทั้งดีไซน์ที่ดูแข็งแรงดุดันเทคโนโลยีที่ทันสมัยภายในที่ให้ความสบายและสมรรถนะที่ตอบสนองทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะใช้ขับในเมืองใช้ทำงาน หรือออกทริปผจญภัยในวันหยุดใครที่กำลังมองหารถกระบะแบบออฟโรดที่ตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและความสามารถในการลุย นี่เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือรีวิวของ Toyota Hilux Travo สีดำในวันนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า